เชิญท่านสุดท้ายนะครับ ท่านสมดุลอุจเจริญครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมสมดุลอุจเจริญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่เขตเจ็ดพรรคก้าวไกล ผมมีข้อหารือผ่านท่านประธานไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องดังนี้ครับเรื่องที่หนึ่ง ขอติดตามโครงการซ่อมแซมอ่างเก็บน้ำโป่งน้ำดัง ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านแม่สูนน้อยหมู่ที่สามตำบลแม่สูนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ที่ทางอำเภอได้ส่งเรื่องถึงสำนักงาน ทรัพยากรน้ำภาคหนึ่งจังหวัดลำปาง สืบเนื่องจากฝนตกหนักเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้เกิดการพังทลายของอ่างเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำแห่งนี้นอกจากเป็นแหล่งที่ใช้เพื่อการเกษตรอุปโภคบริโภค แล้วยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจของประชาชนในพื้นที่อีกด้วย เรื่องที่สอง ขอติดตามโครงการอ่างเก็บน้ำเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งให้กับกลุ่มเกษตรกร ที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สาว ร้องเรียนมา ตั้งอยู่บริเวณบ้านแม่ห้างหมู่ที่หก ตำบลแม่สาวอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ และได้ยื่นหนังสือถึงสำนักงานทรัพยากรน้ำที่หนึ่ง จังหวัดลำปาง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตามหนังสือชม แปดสองเก้าศูนย์หนึ่ง ทับหกศูนย์สี่ สาม ความล่าช้าของการขยายเขตไฟฟ้า ในหลายหมู่บ้านที่เสนอโดยสสเบญจาแสงจันทร์พรรคก้าวไกลในสมัยที่แล้วดังนี้ คือบ้านจะโต๊ะ ตำบลบ้านหลวง อำเภอแม่อาย หมู่บ้านซับตะเคียน ตำบลเวียงอำเภอฝาง ซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ดำเนินการและมีความพร้อมทุกอย่างในการดำเนินการแต่ยังคงค้างการอนุมัติจากกรมป่าไม้ จึงฝากเรียนท่านประธานไปยังกรมป่าไม้ด้วยครับ เรื่องที่สี่ได้รับการร้องเรียนจากนายพิรุณธงชัยสุวรรณ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่อาย เรื่อง ขอความอนุเคราะห์ไปยังหน่วยงาน หมวดการทางจังหวัดเชียงใหม่สาขาฝาง ตามหนังสือที่ชม ห้าสามสี่ศูนย์สาม ทับ เจ็ดศูนย์สาม เพื่อแก้ปัญหา น้ำท่วม ซ้ำซากเพราะการระบายน้ำไม่ทันจำนวนหลายแห่ง โดยการขุดลอกพร้อมวางท่อระบายน้ำบริเวณทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดรวมทั้งหมด หกจุด หนึ่ง บริเวณสำนักงาน เกษตรอำเภอแม่อาย สอง บริเวณหน้าตลาดมีสี สาม บริเวณหน้าวัดแม่อายหลวง สี่ บริเวณหน้าไปรษณีย์แม่อาย ห้า บริเวณ หน้าร้านครัวคุณแม่ และ หก บริเวณข้างปั๊ม พีที บ้านสันไปเหียว ตามเอกสารที่ส่งแนบถึงท่านประธานถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอบคุณครับท่านประธานครับ